สวัสดีเจ้าวันนี้นะเจ้าก็จะพาทุกคนมาพอ อาคารสำนักงานหลังที่ 2 ของเฮานะเจ้าที่กำลังก่อสร้างอยู่นะเจ้าเราจะมาอัปเดตกันว่าไปถึงไหนแล้วนะเจ้า แต่ก่อนอื่นจะขอแนะนำนะเจ้าน้องกอยนะเจ้าจินนาธดาเลียงปิงหวังเนาะเปิ้นก็จะดูแลโครงการของเฮานะเจ้าเป็นเจ้าหน้าที่ของเฮาเนี่ยดูแลโครงการนี้ ทุกอย่างในสหกรณ์นะเจ้าโครงการทุกอย่างเนาะจะซื้อจะจ้างทุกอย่างรวมถึงเนี่ยสร้างอาคารเนี่ยก็จะติดต่อน้องกอย น้องกอยจะเป็นคนประสานงานกับช่าง กับผู้ควบคุมงานนะเจ้ากับผู้รับจ้างของเฮานะเจ้า การก่อสร้างอาคารหลังนี้นะเจ้าเขาก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน2สัญญานะเจ้าก็คือสัญญาควบคุมงานก่อสร้างเนาะแล้วก็สัญญาก่อสร้าง นะเจ้าวันนี้เขาก็จะมีตัวแทนของผู้ควบคุมงานก่อสร้างมาคือข้อมูลกับเฮาตัวนะเจ้า เป็นกล้องก่อน อันนี้น้องวุฒินะเจ้า น้องวุฒิณัฐวุฒิ
ครับ
ณัฐวุฒินะเจ้าเป็นคนเชียงใหม่เนาะวันนี้เปิ่นก่อเนี่ยเป็นผู้ควบคุมงานที่มาคอยควบคุมงานฮื้อเฮานะเจ้า และแถมคนหนึ่งเจ้าเป็นวิศวกรสำโครงการนี้ก็คือผู้รับจ้างของเฮานะเจ้า
ครับ
ที่ผู้จักเป็นวันน้องนันเนาะน้องนันแนะนำตัว
ครับ
น้อย
อันนั้นสีนวลครับ
เจ้า
อยู่บริษัทเกียร์กรุ๊ปครับ
เดี๋ยวเขาจะพากันไปดูว่า อาคารของเฮาสร้างไปถึงไหนแล้วนะเจ้าแล้วก็วันพุธวันฮือเนี่ยเนาะที่เขาจะส่งงานงวดที่4แม่นก็แล้วก็ถึงไหนแล้วเดี๋ยวเขาไปกันไป
ใช่ครับ
นี่ไปบอกอยู่บอกมันเทียนอยู่ ฉาบได้แน่นนักเหมือนกันเนาะ
ครับภายในนี่คือจบครับครับ ก็แผนน่าจะเป็นพรุ่งนี้ครับเริ่มปูกระเบื้องผนัง
ปากันไปดูชั้น2นะเจ้า ถึงชั้น2แล้วนะเจ้ามาแล้วชั้น2นี่ถึงไหนแล้วเจ้าช่าง
ก็ชั้นสองตอนนี้ก็ เดินระบบไฟฟ้าครับไฟฟ้าสื่อสารน่าจะประมาณ 90% ครับ ส่วน ห้องข้างๆนี่ก็ติดโครงฟ้าไปแล้วครับ ก็น่าจะประมาณวันที่ 8 น่าจะเริ่มปิดแผ่น ครับ 8 เมษายนครับ
แล้วห้องนั่นเหรอ
ห้องเซิร์ฟเวอร์
ห้องเซิร์ฟเวอร์อ๋อ
ส่วนนั้นเป็นห้องของเซิร์ฟเวอร์
ห้องเซิร์ฟเวอร์ของไฟประมวลผลของเก็บคอมเก็บเซิร์ฟเวอร์เขาเนาะ
ส่วนสองห้องนี่ก็เป็นห้องน้ำชายหญิงครับ
นะชั้น2ก็มีห้องน้ำ
ครับ
เออ
มีสองชั้นครับ
มีสองจั้น
ครับ ถ้าพูดถึงโครงสร้างตอนนี้ร้อยนะครับโครงสร้างของเขาร้อยงานสถาปัตย์ถ้าผมก็ประมาณ 85ครับงานสถาปัตย์งานระบบก็ตีรวมๆก็ประมาณ 60% ครับงานระบบครับ
ป่าย
ถ้าพูดถึงทางโครงการเนี่ยถ้าจากที่ผมประเมินก็ประมาณ 50-60%นะครับ
ทางโครงการนะ
ครับ
เกิน50แล้วเนาะ
ครับ
เกิน50%แล้วค่ะทุกคน
อันนี้คือต้อง
เกิดขึ้นมาครั้งแรก
ข้างล่างนั่นแหละ
แต่ว่าแบบ ผู้ควบคุมงานก็ขึ้นมาทุกวัน
ครับขึ้นมาตรวจสอบทุกวัน
มีคนตรวจสอบที่เฮาเนาะจ้างแล้ว สัญญาจ้างผู้ควบคุมงานของเรา500,000นะเจ้าแบ่งจ่าย7งวด ตอนนี้เบิกไปแล้วงวดที่5แล้วเนาะ
งวดที่5เบิกไปแล้วครับ
เบิกไปแล้วฮะ ก็วันนี้ก็อัปเดตการสร้างอาคารเตาอี้ก่อนนะเจ้า แล้วเขาก็จะมาอัปเดตให้ผู้ความเคลื่อนไหวไปเป็นระยะระยะนะเจ้า